เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็นักเดินทางทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับเอ่อพอดีว่า โอ้โหไม่ได้มาทำช่องเก่านานมากอะ่ะ คือแบบนานจริงๆอะ่ะ คือแบบโอ้โหคุณลืมหมดแล้วอะ่ะ <laughs> ก็พอดีว่าไปทำช่องใหม่นะครับ คือใครที่สนใจก็ไปดูช่องใหม่แล้วนะ ช่องใหม่ก็เป็นการแคสเกมนี่แหละนะครับ ช่องเก่าก็เอ่อ ก็ยังไม่ทิ้งนะ คือแวะมาทำนั่นแหละครับ แต่ว่าก็อาจจะทำน้อยไปหน่อย โอเควันนี้เนี่ย มา เอ่อ มาทำเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ดาวน์โหลดเกม เออ ดาวน์โหลดเกมฟรีนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตาม step ช่องเราเลยเนาะ อ่า เข้ามาที่ Epic Game ครับผม ก็ แจกฟรีใน Epic เออ แต่มันแจกฟรีใน Epic ใช่ไหม แต่ว่าใน Steam มันอาจจะเป็นซื้ออะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า เราจะมาดาวน์โหลดเกมใช่ไหมมีเกมฟรีเห็นไหมโอ้โห เปิดมาปุ๊บเจอเลย <laughs> ครับพิมพ์ Epic Game เข้ามาแล้วก็ อ่ะจากนั้นเนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ก็ได้ เอ๊ะเราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนเปล่า ก็แนะนำว่า อ่ะดาวน์โหลดมาก่อนไหม ดาวน์โหลดมาก่อนนี่ครับ เรียกอะไรติดตั้งติดตั้ง เอาง่ายๆนะคือเลื่อนมาดูก็ได้ครับว่ามันมีเกมฟรีช่วงไหนบ้าง เอ่อ Free to play นี่ไง free to play เกมอะไร Guardian เหรอ มันบอกว่ามันฟรีตั้งแต่วันที่สิบ อะไรวะ สิบเนี่ยสิบเอ็ดเนี่ยคือมารอรับได้นะ เข้าไปดูเลยก็ได้ครับ แต่ว่าเราเราต้องสมัครก่อนอ่ะเราต้องดาวน์โหลดหรือว่าลงชื่อเข้าใช้อะไรนี้ก่อนนะครับ เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อน อะไรก็ว่ากันไปนะเนี่ยผมผมก็ลงไว้ละแต่ว่า เออไปไปดูเกมฟรีกันดีกว่านะครับ คือลงชื่อเข้าใช้มันไม่ยากหรอกเนาะคนผมผมว่าทุกคนเนี่ย เคยสมัครอะไรหลายๆอย่างมาแล้วก็น่าจะลงเป็น ไม่น่าจะต้องแบบทำให้ดูเนาะเออต่อให้ผมทำให้ดูแต่ผมก็ต้องปิดอ่า user ปิดอะไรไว้อะ เพราะว่า เอ่ออะไรนะมันมันเสี่ยงต่อการ โดนแฮกอะนะเออก็ต้องปิดไว้ นี่เกมฟรีมันบอกว่าเกมฟรีนะเราก็กดเข้ามาดูแล้วมันก็มีเกมฟรี แต่ย้ำว่าต้องต้องสมัครก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดก่อนถึงจะโหลดมาเล่นได้นะก็ อืมก็ลองโหลดมาเล่นดูครับผมมี ช่วงไหนถึงช่วงไหนอันนี้ก็อันนี้มันฟรีอยู่แล้ว Genshin อันนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับเนี่ย The Sims สี่ก็ฟรี เออเอ๊ะแต่ใน Steam มันก็แจกฟรีปะลืมละ <laughs> เนี่ย อะไรอะ Dragon God โอ้โห เยอะเลยนะ โอ้โห เอาจริงๆนะ เขาเอาเกมมาแจกฟรีขนาดเนี้ย ผมมองว่าเขาได้กำไรเหรอ <laughs> Epic เนี่ย เออ เกมอะไรอ่ะ ไอเค เคลอสเหรอ เคลอส เคลอส นี่ เกม โอ้โห หลายเกมนะ น่าเล่น น่าเล่น แล้วฟรีด้วยนะ คุณดูสังเกตฟรีฟรีปะ <laughs> คือก็ถ้าใครอยากเล่นเกมฟรีเนี่ย ก็แนะนำว่าให้โหลด Epic มาเล่นนะฮะ แล้วก็มีแจกฟรีเยอะเลยนะครับ ส่วนผมทำไมถึงยังไม่โหลดใช่ไหม ผมติด Steam ครับผม อ่า Steam คือผม ผมอารมณ์ประมาณว่า เอ๊ะ อะไรอะไรก็อ้างแต่ Steam ครับ มันก็เลย อันนั้นฮะ ชิน <laughs> อะไรอะไรก็ Steam Steam อะไรเงี้ย คือใช้มาตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ ไม่ได้ไปใช้แพลตฟอร์มอื่นนี่ครับ เนี่ย อ่า ก็สิ้นสุดประมาณนี้นะครับ นี่ อืม เกมนี้ก็น่าเล่น น่าเล่น น่าเล่นหมดเลย อ่ะ Chaos แต่ผมก็ ไม่รู้ว่าน่าเล่นไหม แต่ก็ผมมองว่าจากโปสเตอร์ก็น่าเล่นนะ เนี่ยเห็นไหม ก็แจกฟรีหมดเลยครับพวกนี้ ก็ใครอยากได้เกมฟรีเนี่ย ก็ ก็ลองพิจารณาโหลด Epic มานะครับ เพราะว่า เขาแจกจริง <laughs> ผมยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ มันได้กำไรด้วยเหรอ มันแจกฟรีขนาดเนี้ย อะไรเงี้ย ก็ ไม่ใช่มีแค่ เกมฟรีนะครับ คือ มีเกมอันนี้ด้วย อ่า เกมซื้อด้วย ก็เหมือน เหมือน Steam เป๊ะอะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่แพลตฟอร์ม Epic เฉยๆนะครับ อืม เนี่ย ก็มีเกมซื้อด้วยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อืม เฮ้ย เลโก้นี่น่าเล่นอะ ฟรีด้วย <laughs> อะ เลโก้นี่ฟรีด้วย เออ ลอง ลองมาโหลดมาเล่นดูครับ ลองโหลดมาเล่นดู เออ Cyberpunk เออ อะไรอีก จี ที เอ สามร้อย ก็ว่าไปครับ อืม ก็ใครสนใจแพลตฟอร์มนี้ อ่า เพื่อ เพื่อที่จะเล่นเกมฟรีก็ได้นะครับ เออ ก็ลองมาโหลดเล่นดูครับ อืม ก็เนี่ย ง่ายๆครับ คือมัน มันเข้าแพลตฟอร์ม Epic แล้วใช่ไหม คุณก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ เอ่อ มาที่ เอาแล้ว My Com ผมอยู่ไหน <laughs> หลกหลก อ่า เนี่ย พี ซี เอ้า ไอ้ยา อ่า ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด อ่ะ ดาวน์โหลดก็ได้ เนี่ย มันจะมี ไอ้ตัวเนี้ย มา ผมลากมาข้างนอก ก็แล้วกัน เนี่ย มันจะมีตัวนี้มา มันจะเขียนว่า Epic Install ใช่ไหม คุณก็สร้างโฟลเดอร์ให้มัน แล้วคุณก็ไป install ครับ เอายัดเข้าไปโฟลเดอร์ มันจะได้ไม่รก แค่ แค่นี้ก็หน้าจอก็รกอยู่แล้ว เนี่ยคุณก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็ แล้วก็เอ่อ อ่า change ก็คือประมาณว่า คุณจะให้มันไปอยู่ใน ในไดไหนเออมันก็อยู่ในไดซีแหละผมมีไดเดียว แต่ว่า ในโฟลเดอร์ไหนมากกว่านะครับ ถ้าไม่ถ้าขี้เกียจก็กด install ไปเลยจบนะฮะ แล้วก็รอ อ่ามันเด้ง yes ก็กด yes นะครับ อืม อ่ะพอมันเสร็จสิ้นมาเนี่ย มันก็มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ คุณก็กดเข้าไปเล่นแล้วก็ เอ่อไอ้นั่นนะฮะ <laughs> สมัครสมัครอะไรก็ว่ากันไปแล้ว แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ก็มีเพียง เท่านี้นะครับ เพราะว่า เอ่อก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือมาแนะนำ เกมฟรี อ่ะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ช่องเนี้ยยังไม่ได้พิงนะ แต่ว่าจะกลับมาทำเรื่อยๆนะครับ อ่า อยากให้ถึงหมื่น sub เหมือนกัน <laughs> ทำให้มันถึงหนึ่ง sub หนึ่งหมื่น sub ไว้ก่อนแล้วก็ เออ นั่นนะ อ่ะใครใครใครที่แวะเข้ามาดูหน่อยกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะ